สวัสดีค่ะทุกคนมาดูความน่ารักคุณตาคุณยายกันเลยจ้า หยอกกันดีดีพี่น้องเบิ่งเด้อ ตาลุกขึ้นตาลุกขึ้นมาเต้นว่าซั่นส่วนตาเบิ่งแหน่พี่คนเทิงหัวเทิงสิหยอดโอ้ยหนอกวนพ่อความน่ารักหยอกกันดีมากเลยดูซิดูทุกคนดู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 คุณยายเอาอะไรมาโชว์ไปดูกันเลยค่ะ เพิ่นบอกว่าเป็นสมบัติให้ลูกๆว่าซั่นเป็นตาใส่บ่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อบัดทีนี้ทำไมเป็นดำๆเหลืองๆเขียวๆล่ะยายยายว่ามรดกตกทอดแบ่งให้ลูกให้เต้าผู้ละเส้นเป็นตาใส่บ่นอไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะคะ โอ๊ยจำนำได้อยู่ยายว่าได้บ่นอนน่าสิได้จักสองบาทสามบาทอยู่เด้เนาะเป็นมรดกตกทอดของคุณยาย มีทั้งแหวนทั้งเงินต่างหูเบิ่งในทุกคนเหลืองอร่ามอ้าวไผสิเอาแล้วก็สิแบ่งให้เทิงตุ่มหูผู้ใดสิเอาสายสร้อยไผสิเอาอิหยังก็ว่ากันไปจ้ายายว่ามรดกให้ลูกๆเด้อเป็นตาใส่บ่นอเอามาโชว์ดินี่นี่ก็มรดกของผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้ใส่ได้บ่นอจ้าทุกคนดูดูว่ามันดำมันเหลือง มันเขียวหรือมันอะไร แล้วว่าเอาไว้แต่ฟ้อนไปใส่บุญบั้งไฟเนาะค่ะทุกคนเบิ่งพุ่นน่ะป๊าดอย่าดึงอย่าดึงมันสิขาดยายว่าสร้อยเพิ่นก็ดีดีดีทุกคนเป็นเชือกร้อยนะคะ เพราะว่าสร้อยมันขาดแล้วก็ไปเอาเส้นล่อนสายล่อน เส้นด้ายเออแม่นมาห้อยไว้กำไลข้อมือหรือสายข้อมือนี้ก็หนักประมาณสิบแปดบาทนะคะ <laughs> สิบแปดบาทเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่เอาไปจำนำได้บ่บุไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้แต่ต่างหูสวยอยู่นะคะทุกคน แกซื้อมาจากช้างค่ะ ส่วนสร้อยอันนี้เลสอันนี้นะคะ แกบอกว่าใส่ได้ค่ะ แต่อย่าออกแดดออกฟ้าออกฝน ฝนจะตกฝนเอียงก็อย่าไปใส่ยายว่ามันรอดสายฝนดีดีเบิ่งมาแล้วก็มาหยอกกันเต้นโชว์พ่อใหญ่อยู่นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งในพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเป็นความสุขของคุณตาคุณยายนะคะ หยอกกันค่ะ อันนี้คือแกหยอกกันนะคะ ทุกคนเป็นเสียงหัวเราะของบ้านค่ะตาตายายายมีความสุขกันมากเลยค่ะ แต่ละวันถึงกินข้าวผุ่นใส่เลสมาโชว์อย่างดี เต้นใส่สอยสายสอยอย่างดี ระวังขาดลุยโลนเด้อยายเด้อชวนพ่อใหญ่เต้นแต่ว่าพ่อใหญ่ไม่เอาด้วย พ่อใหญ่จะกินข้าว โอ้ยอีตาผุ่นเอาเอาลุกขึ้นมาเต้นยายว่ามันยังบูซักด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 กพอได้หัวเด้อค่ะ ทุกคนครอบครัวสนุกสนานค่ะ